โลก การอบรมไปแต่น้อยมีนิสัย ก็รู้จักกตัญญู ซื่อสัตย์ ต่อพ่อต่อแม่ บ่ลักบ่หลอยคันสิเอาก็ขอนะสิเอาไปซื้อหยังก็ขอพ่อขอแม่ คันได้อบรมแต่น้อย บ่ได้อบรมแต่น้อยมันก็เคยสิ้น ขายของได้ก็เอาใส่ถุงใส่กระเป๋าไป ใส่ไปเล่น บ่ได้คิดนำพ่อนำแม่ว่าสิขาดทุน ไปเล่นไปเที่ยว มัน ยากอยู่เด้ บ่ได้เอามาฝึก <coughs> นิสัยแต่น้อย ได้เกิด ทิฏฐิ เกิดทิฏฐิเกิดใจหลายเอาแต่ใจตนเอง บ่เคารพพ่อบ่เคารพแม่ บ่เคารพครูบ่เคารพอาจารย์นะ มันทิฏฐิมันใจหลาย <coughs> จะว่าไงแล้วเนาะ พอธรรมดาพ่อแม่ ของ ทุกคน ก็ย่อมฮักลูก ฮักลูก ที่ให้ที่ด่าที่ตีก็ตามเหตุ ถ้าว่ายากหลายก็ลงไม้ลงแสไปซะละ บ่ฟังหลายเที่ยหลายที่เลยกัน ลงไม้ลงแสว่าแต่ปากบ่เสียบ่ฟัง ก็เป็นธรรมดาของพ่อแม่ปกครองลูก ตีกระบวนว่าสิตีให้ตาย ตีให้หลาบตีให้ย่านให้กลัว ตีให้ดี เข้ามาพ่อแม่ตีบ่เป็นตีให้ตาย ตีบอกตีสอน ให้จื้อให้จำบ่ให้เฮ็ดอีกคันผิด เฮ็ดผิดร้ายแรงพ่อแม่ก็ ว่าเก่าหลายเที่ยแล้วก็บ่ฟังก็ ลงไม้ลงแส ก็เป็นธรรมดาใช่ไหมคือฮัก ตีด้วยความรักพ่อแม่นี่ บ่ได้ตีด้วยความซัง ถึงตีลูก ก็ตีด้วยความรักตีบอกตีสอน ทุกคนนั่นแหละ คันลูกบ่ยากพูดถึงว่าคันลูกบ่ยาก ตีแล้วก็ฮักคือเก่า บ่ได้ตีด้วยความซังความโกรธ แต่ว่า พ่อบ่ดีก็บ่แม่นเด้ พ่อฮักลูกนะ ภาษิตโบราณจะว่าฮักวัวให้ผูกฮักลูกให้ตี นั่นล่ะ ภาษิตโบราณว่า ถ้ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี พูดถึงว่าลูกเว้ายาก ลูกบ่อยู่ในกรอบบ่เชื่อบ่ฟังพ่อแม่ ก็ต้องลงไม้ลงแส้ก็เป็นธรรมดานะตีเพราะความรัก ตีให้จื่อให้จำ ให้ว่าง่ายสอนง่าย แต่กะ เราก็ต้องรู้จัก ประมาณนี่แหละ คำว่าตีก็จะไปตีด้วยความโกรธ ตีด้วยความเมตตาตีด้วยความรัก ตีแล้วก็บอกสอน บ่ว่าตีแล้วก็ปล่อยเลยเด้ตีแล้วก็บอกสอนอบรม เขาเปลี่ยนนิสัยเขาเปลี่ยน คติใหม่ ตีแล้วก็ต้องอบรมบ่ต่อไปบ่ว่าตีแล้วก็แล้วไปตีแล้วก็ปล่อยแบบนั้นบ่เกิดประโยชน์เด้ ตีแล้วก็ต้องอบรมลูกให้ลูกเข้าใจ ถามบอก สอน คือตีแล้วต้องอบรม พูดถึงว่ามันร้ายแรง เกินเหตุ ลูกให้เข้าใจบ่ว่าพ่อนี่ ตีให้ตายฆ่าให้ตายเด้ ตีให้เข็ดให้หลาบซื่อๆว่าซั่นไป ตีให้ว่าง่ายสอนง่าย ตีไป ตีลูกนี่ตีไปก็น้ำตาตกในท้องพุ่นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ความรักของพ่อของแม่ ตีลูกก็บ่ว่าตีด้วยความโกรธตีด้วยความรัก ตีไปก็น้ำตาตกไปนำพุ่นเด้แต่ก็ต้องตีถ้าบ่ตีก็บ่เข็ดบ่หลาบ มันบ่จื่อ คือการ ปกครองลูกเว้ายากว่ายากสอนยาก พ่อแม่ก็เป็นทุกข์พ่อแม่ก็หนักใจ มัน ยากอยู่เด้ บ่ได้อบรมบ่ได้ฝึก มาแต่น้อยหรือว่าบ่ได้ ฝึกประจำ พอสิได้มีนิสัย พอสิรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่นะ ต้องมาฝึกมาอบรม จึงสิรู้จักกตัญญูรู้คุณของพ่อของแม่ จึงสิบ่เนรคุณจึงสิบ่เถียงพ่อบ่เถียงแม่ นะ ว่าง่ายสอนง่าย ต้องมาอบรมนิสัย นิสัยมัน ทิฏฐิกระด้างกระเดียงแข็งก้าว บ่ยอม พ่อบ่ยอมแม่บ่ยอมผู้ใดนะ คือนิสัยบ่ได้อบรม เป็นซั่นล่ะ พ่อให้บ่ ได้นิด พ่อให้บ่ ฮะ พ่อให้บ่วะ ฮะ พ่อให้บ่ ฮะ พ่อดูไหม มันบ่ลาวบ่จักบ่ <laughs> มันรู้จักบ่เว้าภาษาอีสาน มันฟังออกบ่ ฮะฮะ มันเว้าอีสานได้บ่ ฮะ
เว้าอีสานบ่ได้ครับ
มันเว้าแต่ไทยบ่ สมพอมานั่งซื่อๆอยู่นั่นเนาะ
เว้าผู้ไทยได้เป็นบางคำครับ
<laughs> เพราะว่าให้บ่มันนั่งอยู่ซื่อเนาะ พ่อดุไหม
ครับ
ฮะ ดุบ่อยไหม
ไม่บ่อยมากครับ
ฮะ
ไม่บ่อยมากครับ
ไม่บ่อยเท่าไหร่ ไม่บ่อยเท่าไหร่บ่ หรือดุตลอด พูดกับลูกพูดดีไหม พูดเพราะไหม ฮะ ไม่ บอก ตรงๆพูดกับลูกเนี่ย
บอกหลวงปู่ตรงๆ
พูดกับลูกเนี่ยพูดเพราะไหม ฮะกระโซกกระซากดุ
ก็ธรรมดาแล้วก็กระซุกกระซากเป็นบางครั้งครับ
<laughs> เอากะ พ่อก็ต้องรู้จักนิสัยลูกนั่นแหละ พ่อก็ต้องรู้จักนิสัยลูก ลูกนิสัย แข็งก้าว ต่อพ่อต่อแม่ เฮาก็ต้อง รู้จักวิธีนั่นล่ะ ต้องเอาความดี ต้องความดีใจเย็น ต้องความดี ใจเย็น นั่นล่ะเว้ากับลูกเว้าม่วนเว้าไพเราะ การ เว้าการอบรมลูกต้องรู้จักนิสัยลูก ว่าลูกเฮามันเป็นคน แข็งกร้าว บ่ลงไผ บ่ลงพ่อบ่ลงแม่ เฮาก็เปลี่ยนวิธีใหม่นั่นน่ะ ยิ่งดุเท่าใดยิ่งร้ายเท่าใดก็แฮ่งไปเตลิดเปิดเปิงไปเลย เพราะนิสัยเขาบ่ชอบแบบนั้น เฮารู้จักนิสัยลูกเฮาแล้วเฮาก็เปลี่ยน ใหม่เปลี่ยนคำเว้าคำจาใหม่ เว้าให้อ่อนเว้าให้ม่วน ลูกจั่งซั้นลูกจั่งซี้นั่นน่ะ เว้ากับลูก เพราะเขาบ่มัก ดุเขาบ่มักร้าย เราก็ต้องเปลี่ยนวิธี รู้จัก รู้ นิสัยของลูก ก็ลองเปลี่ยนเบิ่ง หลังเคย ร้ายเคยด่าเคยกระโซกกระซาก เราก็เปลี่ยนใหม่นั่นล่ะ ยังบ่สาย ให้เว้าดีเว้าม่วนกับลูก เรียกว่า ย่องเอานั่นล่ะ บางคนก็ นิสัยมักจั่งซั้น มักเว้าดีมักเว้าม่วน ให้ ลูกไอ้หล้าไอ้คำก็ว่าไปซั้นล่ะ เว้าดีเว้าม่วน บางคนมักจั่งซั้นบางคนก็บ่มัก เราต้องรู้จักนิสัยนะ สู้ความดีไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง สู้ความดีไม่ได้ ร้อนขนาดไหนก็สู้ ความดีสู้ความเย็นไม่ได้นะ พยายาม เว้าใหม่ เว้ากับลูกเว้าใหม่พูดใหม่ เราเคย ดุเคยร้าย เอะอะก็ร้ายเอะอะก็ร้าย ก็เปลี่ยนใหม่นั่นล่ะ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคตินั่นใหม่ มาอบรมปกครองใหม่ มันก็ดีขึ้นดอก ทุกคน ชอบความดีทั้งหมดนั่นแหละชอบความดีด้วยกันทั้งหมด พ่อก็ใจร้อนลูกก็ใจร้อนคือพ่อสิ มันก็เข้ากันพอดีซั่นแหล้วไฟต่อไฟเนาะ ว่าเอาเสียไฟไปเติมไฟ ก็มีแต่ลุกแต่ลามไปเรื่อยซั่นน่ะ ผู้หนึ่งเป็นไฟผู้หนึ่งต้องเป็นน้ำนะผู้หนึ่งเป็นไฟผู้หนึ่งต้องเป็นน้ำ ไฟลุก อย่าเอาเสียไฟไปเติมไฟ ถ้า เอาเสียไฟไปเติมไฟก็ยิ่งหอมขึ้นหนักขึ้นนี่แหละ ร้อนขึ้นหนักขึ้น นั่น จึงเอาน้ำ นะเอาน้ำ ไปดับไฟคือความเย็นความนิ่ง ต้องรู้จัก ยามเขาโกรธก็ธรรมดาทุกคนบ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ มันก็มีความโกรธความเครียดความกดดันฮะ เขาก็อย่า ไปถือไปซ่าในขณะเขาโกรธ ปล่อยเขาโกรธสุดๆแล้ว มันก็ลงเท่าละแล้วไฟหมดเสีย ถ้าบ่เติมเสียไฟก็หมดเสียก็อ่อนลง อ่อนลงแล้วก็จังค่อยเว้านั่นล่ะ เว้าดีอบรมลูกอบรมด้วยความดี อย่าไปให้อย่าไปเติมมันต่อไปในเมื่อเขา ใจเย็นลงแล้วเขาก็เว้าด้วยความดีนั่นแหละ เว้าด้วยความดีอบรมด้วยความดี อันนี้ว่าเขา บ่เอาเสื้อไฟไปเติมไฟมันเถอะ ต้องรู้จักนิสัยของลูกเขา ก็ดีขึ้นเท่าละที่นั้นที่นี่ก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น วิธีเปลี่ยน ตนเองแหละเปลี่ยนพ่อนี่แหละ อันดับแรกต้องเปลี่ยนพ่อนี่แหละ บ่ว่าพ่อ สั่งลูกเด้ บ่ว่าพ่อสั่งลูกพ่อนี่ฮักลูกเฮ็ดทุกวิถีทางนั่นแหละ ทำยังไงลูกเราจึงจะเป็นคนดี พ่อนี่ทำ ทุกอย่างเพื่อลูกอดทนเพื่อลูก เฮ็ดให้ลูกได้ ตัวอย่าง เฮ็ดให้ลูกได้ตัวอย่าง คันพ่อนิ่งพ่อเย็น ลูกก็ ดีขึ้นนั่นแหละก็ดีนำดีขึ้นดีกันกับพ่อ เรียกว่าลูกก็นิสัยคือพ่อนั่นบ่ล่ะ จะไปตีแต่ลูกก็บ่ได้ ลูกก็นิสัยคือพ่อ พ่อก็ต้องให้บรรยะบรรยัง โอ้อยู่ว่านิสัยลูกเขาเป็นจั่งซั้นแล้วก็ ให้เย็นลง อดทนอดกลั้นไว้ ปล่อยเขาโกรธเขาสูนหมดฤทธิ์แล้วมันก็เศร้า แล้วไฟมันหมดเสียมันก็อ่อนลงดับตนเอง ต้องอดทน หาวิธี ยิ่ง อายุหลายขึ้นมาเท่าใดแล้วถ้าเป็นจั่งซี้ก็มีแต่สิร้ายขึ้นร้ายขึ้นเด้ จักหน่อยก็กินเหล้ากินยาไป ติดเหล้าติดยาไปก็เว้าบ่ฟังเว้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ไป นั่นล่ะ กินเหล้ากินยาบ่ล่ะ ฮะ
บ่ครับ
บ่
พอกินอยู่ครับ
พอกินอยู่
ครับ
นั่นแหล้ว พอกินอยู่ลูกก็สิกินคือพ่อนั่นตั่ว กินเฮ็ดหยังเหล้า
กิน คลายกล้ามเนื้อครับยามเฮ็ดงาน
พู้น ผู้ใดซาว่าเหล้าคลายกล้ามเนื้อได้ ฮะ ผู้ใดซาว่าเหล้ามันคลายกล้ามเนื้อได้
เพราะว่ายาดองนะครับคลายกล้ามเนื้อคลายเส้น
เป็นข้ออ้างซื่อๆดอก คลายกล้ามเนื้อคลายเส้นมัน คลายบ่ได้ดอก เป็นยากระตุ้นชั่วคราวเท่านั้นเอง มันบ่แม่น ยารักษาเป็นยากระตุ้นให้ ลืมความเจ็บความปวดไปชั่วครู่เท่านั้นเอง เวลามันเมา ความเจ็บความปวดมันก็หายไปแม่นบ่ล่ะ พอหมดฤทธิ์เหล้าแล้วมันก็เจ็บก็ปวดคือเก่านั่นล่ะ กล้ามเนื้อก็ได้ยิ่งกินดูเท่าใดก็ยิ่ง ครั่นเนื้อครั่นตัวเข้าไปบ่ได้กินก็แฮ่งครั่นเนื้อครั่นตัว กินเข้าไปก็ คลายออกได้ มีแต่สิหนักเข้าหนักเข้า เข้าไปมาก็ติดเหล้าขาดบ่ได้จ้อย นั่นล่ะ มันบ่แม่นยารักษาเด้ มันระงับ ชั่วครู่ชั่วขณะ ในขณะเมานั่นมันบ่รู้จักว่าเจ็บว่าปวดนั่นล่ะ บัดเซาเมาแล้วก็ปวดหนักกว่าเก่าอีก ครั่นเนื้อครั่นตัวหนักกว่าเก่าอีกก็ต้องไปกินไปแก้อยู่จั่งซั้น เอาไปมาก็ ติดเหล้าจ้อยจั่งซั้นล่ะ เลิกโลด เลิกโลดเดี๋ยว ลูกก็สิเฮ็ดตามพ่อเด้ เวลาเขากุ้มอกกุ้มใจมาแม่นบ่ล่ะ เครียดให้พ่อให้แม่มาก็ หาทางออกคือกินเหล้า จั่งซั้นแหล้ว แต่พ่อก็ยังกินเด้เฮาก็กินคือกันล่ะ นั่น ลูกกินแล้วก็สอนลูกบ่ได้เด้อบัด เป็นหยังสอนบ่ได้เพราะเจ้าของกินอยู่จะไปสอนลูกว่าจั่งใดบัด จะไปสอนลูกว่าอย่ากินเหล้าเด้อลูกอย่าสูบยาเด้อลูก พ่อก็กินอยู่จะไปสอนลูกว่าจั่งใด ไปโทษลูกก็บ่ได้เด้อบัด เพราะพ่อนี่ พาเขากิน เขาเลยสอนลูกบ่ได้ ฉะนั้นลูกเขายังบ่ได้ติด บ่ได้กิน รีบหยุดเลย หยุดแล้วก็ สอนลูกได้เต็มปากเต็มคำ บ่ให้ไปติดยาเสพติดเป็นเหล้าเป็นยา สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอบายมุข หนักๆเข้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ ขอเงินพ่อเงินแม่ไปซื้อเหล้าซื้อยาบ่ได้ คุ้มคลั่งมากฆ่าพ่อแม่พุ่นน่ะ ว่าแล้วมันหนักๆเข้ามันจะไป วัยรุ่นซุมื้อมี ความยับยั้งขาดสติ กินประจำบ่เรา
ครับ กักหนึ่งก็ประจำอยู่ครับ
กักหนึ่งกับประจำ
เลิกงานมากก็
กักหนึ่ง
เทื่อละกัก
กันบ่กักแล้วกิน
มาเทศกาลก็กินกับหมู่กับอันนั้นก็เอาเลยนะครับเอาจนเมาเลยครับ
หลายกัก เทศกาลเขา เอาจนเมาเลยหลายกักอยู่
ครับ
<laughs> ปกติก็กักหนึ่ง
ครับ
โอ้ยหลายมื้อก็หลายกักเนาะ นะบ่ทันสายดอก หยุดเลิก ทราบลูกเขายังบ่ได้ติด คันลูกเขาติดแล้ว สอนลูกบ่ได้เด้ เพราะพอพาเป็น นี่จะเป็นสิหนักไปหน้า เดี๋ยวนี้กักหนึ่งต่อไปก็ต้องสองกักกักหนึ่งบ่อยู่เด้ กักหนึ่งบ่คายกล้ามเนื้อต้องสองกัก ต่อไปก็สามกักสี่กักไปเรื่อยมันต่อไป มันสิหนักไปเรื่อย เอาไปมาก็ กินแทนน้ำเลยแล้ว ขาดบ่ได้ <coughs> ขาดก็เมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัวติงบ่ได้เลยล่ะ ถ้าได้ กินเข้าไปแจ้แล้วก็ กระปี้กระเป๋าขึ้นมา แล้วว่าขาดบ่ได้ แล้วว่าติดแล้วว่าแต่นั้นคันนั้นติดแล้ว ยาก็สูบเหล้าก็กิน
บ่ได้สูบยาครับ
ยาบ่สูบกินแต่เหล้า
บ่สูบเลยกินแต่เหล้าครับก็บ่ได้ดุปานใดครับ เทื่อละกักบางเทื่อก็บ่ได้ทุกมื้อครับ
นะ เศร้า บ่ได้ทุกมื้อก็เศร้าหยุด หยุดบ่กินจักมื้อเลยฮะ เงินก็สิบ่รั่วบ่ไหล เงินขายของได้เท่าใดก็สิยังเบิดเหลือเบิด ถ้า เลิกเหล้า เงิน ขายของได้ หาได้เท่าใดก็สิ เหลือเบิดยังเบิด มื้อละกักกักหนึ่งจักบาท
20 บาทครับ
20 บาท 20 บาทมื้อละ20 บาทเดือนหนึ่งเท่าไหร่ล่ะบาท ปีหนึ่งเท่าไหร่บาท นี่พูดถึงว่าเสียไปน้ำน้ำเหล้า <coughs> คันไรเป็นมื้อมันก็บ่หลาย คันไรเป็นปี2ปี3ปีไปมันก็หลายเด้แม่นบ่ล่ะ อันนี้เสียไปซื่อๆบ่มีรายได้ คันไรเป็นมื้อก็20 บาทนึง ถ้าไรเป็นเดือน เดือนนึงก็600ปีนึงก็ จักพันล่ะ นั่นแหละ เปลี่ยนใหม่เด้อ เปลี่ยนคำเว้าคำจาใหม่นั่นล่ะ <coughs> ลูกเฮาบ่มักฮ้ายบ่มักดุ ก็ต้องเอาความดีใส่นั่นล่ะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนได้อยู่ดอก ยังบ่สายฮะ ลูกเฮาบ่มักฮ้ายบ่มักดุ มัก ดี มักเว้าดีเว้าม่วนเฮาก็เปลี่ยน ก็ต้องศึกษานิสัยของลูก ธรรมดาล่ะพ่อแม่กัด เอาอกเอาใจก็ถึงว่ากล่าวตักเตือนเอาอกเอาใจไม่ได้ละ ถ้ามันบ่ถูกบ่ควรเฮาก็ว่ากล่าวตักเตือน แต่ก็ว่าอย่าว่า อย่าสอนด้วยความโกรธนั่นล่ะ สอนก็สอนด้วยเหตุด้วยผล อย่าสอนด้วยความโกรธ สอนด้วยเหตุด้วยผล ชี้โทษให้เขาเห็น เขาผิดแนวใด ชี้โทษอธิบายเขาเห็นให้เขาเข้าใจ โดยความดี การให้การด่าเนี่ยบ่ได้ผลเด้บ่ได้ผล ยิ่ง ทิฏฐิคือกันใช่แล้วพ่อกับลูกนี่ยิ่งไปใหญ่เลยว่าต่อไป เตลิดเปิดเปิงบ่ได้ผลเลยว่าเถาะ ฉะนั้นให้เอาความเย็นความนิ่งความเย็นสอนนั่นล่ะ ได้ผล เข้าใจบ่
ครับ
นั่นล่ะเข้าใจก็เปลี่ยนใหม่ คันเขาผิดก็ฮู้ว่าผิดอยู่ก็อย่าฟ้าวไปให้ไปด่าเขา ต้องเว้าดีๆสิ่งนั้นมันบ่ถูกสิ่งนั้นมันบ่ดีเด้ลูก ที่ลูกเฮ็ดอยู่นั้นมันบ่ดี บาดนี้อย่าเฮ็ดต่อไปเด้อ ให้หยุดให้เลิก พ่อเบิ่งแล้วว่ามันบ่ถูกมันบ่ดีมันเสียหาย คือเว้าด้วยความ ดี ความอ่อนมันต่อไป ทุกคนมักดีหมดนั่นแหละสู้ความดีไม่ได้ อย่าเว้าด้วยความโกรธ ถ้าเว้าด้วยความโกรธนี่บ่ได้ผลเลยว่าต่อไปการอบรมการสอนลูก เพราะนิสัยลูกเฮามันบ่มักจั่งซั้น เข้าใจเนาะ
ครับ
ล่ะเปลี่ยนไหม อบรมตนเอง อบรมจิตอบรมใจตนเองแล้วก็จังเอาไปอบรมลูก อย่าเฝ้า ให้อย่าเฝ้าวู่วาม ลูกเฮ็ดผิดก็ฮู้อยู่ว่าลูกเฮ็ดผิดก็อย่าเฝ้าให้ เพราะลูกเฮาบ่ชอบนิสัยแบบนั้น นั่นล่ะ ว่ากล่าวตักเตือน โดยความเย็นโดยความนิ่ง ที่นั่นที่นี่มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดอก เขาก็ต้องมีสติเขาก็ต้องสำนึกได้ ถูกความดีบ่ได้ดอก ที่เมียมื้อใด
กลับมื้อแลงนี่ล่ะครับ
กับมื้อแลงนี่ เมตตาเราได้จักเห็นหลวงปู่เมตตาไงเนาะ เมตตาได้พออันนั้น
สาธุ
เมตตาแล้ว เอาไปปฏิบัติเอาไปใช้ เมื่อละกักก็เศร้าซะ เศร้ากักซะ
ครับ
มันจะบ่คันเนื้อคันตัวหรอกคันเศร้าแล้ว ใหม่ๆก็คันเนื้อคันตัวก็ธรรมดาล่ะ เห็นบ่จานอด สูบยามื้อละ3ซองเนี่ย เพิ่นนั่น มาโปโลมื้อละ3ซอง อย่างหน่อย2ซอง ไปเศร้าใส่ก็เศร้าบ่ได้มาหาหลวงปู่หลวงปู่บอกให้เศร้าบอกให้หยุดเลิก มีเท่าไรซื้อไว้ สำรองไว้มีเท่าไรเอามามาหาหลวงปู่ ทั้งไฟแสกแล้วมา เศร้าทีเดียวนี่เป็นต้นไป จานอดนั่งทั้งหลัง เพิ่นมาแต่พุ่นละทั้งใดล่ะฮึ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการพุ่นละ หมดเศร้ายาแล้วโอ้ยเป็นคนละคนเลย มีสีมีวันอ้วนท้วนสมบูรณ์ เงินทองบ่หัวบ่ไหลหาได้เท่าใดยังหมด แต่กี้ว้ายหาได้เท่าใดก็ไปป้อมใส่แต่ยามื้อละพันเนาะ หาละมื้อก็เป็นพันหาละมื้อก็600 700ค่ายาสูบ บ่สูบแต่เจ้าของนี่มันบ่ล่ะยื่นให้หมู่พร้อม ผู้ใดย่างกายก็ยื่นยาให้พร้อมย้านเขาบ่ว่าดีนะ ยาก็ยานอกยาว่าโปโลยานอกซองหนึ่งจักร้อยฮึ ซองหนึ่งเท่าไหร่
40 กว่าบาทครับ
140กว่า
ผม
พูดแล้ว สองซองก็300 3 ซองก็450เนาะ มื้อหนึ่ง จูดไฟถิ่มซื่อๆหลวงปู่ก็เลยอบรมให้ เพิ่นก็หยุดได้แหละหยุดเท่าซุมื้อนี่แหละซุมื้อนี่ว้ายย่างกายควรยาบ่ได้ ทำเป็นปิดดังพุ่นแล้ว คันเซาแล้วเป็นจั่งซั้น เนาะเหม็นหลายว่าแต่ไป เหม็นจนบ่ รับบ่ได้พุ่นล่ะ นะ มันเลิกแล้วเซาแล้วอันนี้คือกัน เฮาเลิกเหล้าแล้วนี่ ย่างกายวงเหล้าได้ปิดดังพุ่นแล้ว เดี๋ยวมันเบียร์มันฉิววนตรงนี้ นะ ไปพระธรรมวัดเอาละเนาะ สมควรใจเวลาเอาละ พวกก็เมื่อย ท่านบ่